ยินดีต้อนรับคณะกรรมการประเมิน การดำเนินงานโครงการสถานศึกษาสีขาว ปลอดยาเสพติดและอบายมุขด้วยความยินดียิ่ง โรงเรียนบ้านน้ำภู สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษาเลยเขต1ตั้งอยู่เลขที่ 54 หมู่ 10 บ้านน้ำภู ตำบลเมือง อำเภอเมืองเลย จังหวัดเลย เป็นโรงเรียนขยายโอกาสทางการศึกษาขนาดกลาง มีเขตบริการ 5 หมู่บ้าน ได้แก่ บ้านน้ำภู บ้านน้ำภูหมู่ 4 บ้านน้ำภูหมู่ 10 บ้านสามแยก และบ้านโพนไซ ปัจจุบันมีโรงเรียนมาเรียนควบรวมจำนวน 4 โรงเรียน ได้แก่ โรงเรียนบ้านลาดค้อ โรงเรียนบ้านโป่งปะติ้ว โรงเรียนบ้านท่าเปิบ และโรงเรียนบ้านตูบโกบ บริหารงานโดย นายนิรุต พักกะโทก ผู้อำนวยการโรงเรียน ปัจจุบันมีข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาจำนวน 18 คน แบ่งการจัดการเรียนการสอนออกเป็น 3 ระดับ ได้แก่ ระดับปฐมวัย ระดับประถมศึกษา และระดับมัธยมศึกษาตอนต้น ในปีการศึกษา 2566 มีนักเรียนจำนวน 237 คน ผลการดำเนินงาน โครงการสถานศึกษาสีขาวปลอดยาเสพติดและอบายมุข โรงเรียนมีการดำเนินงานป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติด ด้วยกระบวนการสร้างภูมิคุ้มกันปัญหายาเสพติด เพื่อป้องกันผู้เสพติดรายใหม่ และให้การช่วยเหลือผู้ที่เกี่ยวข้องกับยาเสพติด ตามกระบวนการโครงการสถานศึกษาสีขาว ปลอดยาเสพติดและอบายมุข ซึ่งโรงเรียนบ้านน้ำภูได้มีการดำเนินงานตามมาตรการต่างๆ ดังนี้ มาตรการที่ 1 ด้านการป้องกัน โรงเรียนบ้านน้ำภูได้มีการจัดกิจกรรมห้องเรียนสีขาวจำนวน 9 ห้องเรียน โดยมีการแต่งตั้งคณะกรรมการดำเนินงานตามโครงการห้องเรียนสีขาว ในระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 ถึงระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3 และมีการแต่งตั้งคณะกรรมการประเมิน กิจกรรมห้องเรียนสีขาว ตามองค์ประกอบของห้องเรียนสีขาว ซึ่งแบ่งออกเป็น 4 ฝ่าย ได้แก่ 1. ฝ่ายการเรียน มีหน้าที่ช่วยเหลือด้านวิชาการ ให้ความรู้ความเข้าใจเกี่ยวกับการเรียน การส่งงาน การแข่งขันทางวิชาการ แก้ไข ช่วยเหลือ และให้คำแนะนำ 2. ฝ่ายการงาน มีหน้าที่ดูแลความสะอาดเรียบร้อย ภายในและภายนอกห้องเรียน ดูแลรักษาของมีค่า ป้องกันอุบัติเหตุภายในห้องเรียน จัดสภาพแวดล้อม สิ่งแวดล้อมภายในห้องเรียนให้น่าเรียน 3. ฝ่ายสารวัตรนักเรียน มีหน้าที่สำรวจและจัดทำข้อมูลความเสี่ยงของเพื่อนในห้องเรียน สอดส่องดูแลความเรียบร้อย รวมทั้งปัญหาส่วนรวมด้านต่างๆ 4. ฝ่ายกิจกรรม มีหน้าที่จัดกิจกรรมที่สร้างสรรค์ทั้งภายในและภายนอกห้องเรียน กิจกรรมในโรงเรียน เช่น กิจกรรมรณรงค์ต่อต้านยาเสพติด กิจกรรมห้องเรียนสีขาว ซึ่งโรงเรียนได้จัดทำประกาศห้องเรียนสีขาวดีเด่นในทุกๆเดือน และได้มอบเกียรติบัตรห้องเรียนสีขาวให้กับนักเรียนที่ชนะเลิศทุกเดือน ตลอดทั้งภาคเรียน โรงเรียนบ้านน้ำภูได้จัดทำประกาศสถานศึกษาปลอดบุหรี่ บุหรี่ไฟฟ้า และปลอดเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ โดยมีการสร้างบรรยากาศให้กับคณะครูและบุคลากรทางการศึกษา นักเรียนได้เกิดความตระหนัก โดยการจัดประชุม วางแผนคณะครู เพื่อป้องกันปัญหาต่างๆ จากสภาพแวดล้อม โดยมีการติดป้ายเขตปลอดบุหรี่ ตามอาคารเรียนและอาคารประกอบต่างๆ โรงเรียนบ้านน้ำภูได้จัดการเรียนการสอนตามแนวทางการเรียนรู้ การเสริมสร้างภูมิคุ้มกันสารเสพติด รวมไปถึงกิจกรรมสร้างสรรค์ เพื่อป้องกันปัญหายาเสพติด แอลกอฮอล์ สื่อลามกอนาจาร การพนัน และการทะเลาะวิวาท เช่น กิจกรรมวันต่อต้านยาเสพติด กิจกรรมการเลือกตั้งประธานนักเรียน กิจกรรมสภานักเรียน กิจกรรมกีฬาสีภายใน กิจกรรมพระสอนศีลธรรม กิจกรรมเสริมทักษะอาชีพและการงาน เพื่อส่งเสริมให้นักเรียนได้ใช้เวลาว่างให้เกิดประโยชน์มากที่สุด มาตรการที่ 2 ด้านการค้นหา โรงเรียนบ้านน้ำภูดำเนินงานตามมาตรฐานการค้นหาข้อมูลนักเรียนเป็นรายบุคคล โดยใช้แบบประเมิน SDQ มีแบบสรุปข้อมูลเยี่ยมบ้านเป็นรายบุคคล โดยสามารถสรุปข้อมูลได้ในระบบออนไลน์ มีการคัดกรองและจำแนกนักเรียน มีรายงานระบบดูแลการติดตามการใช้สารเสพติดในสถานศึกษา ผ่านระบบ CATAS อีกทั้งได้ประสานหน่วยงานภายนอกเข้ามาบริการสุ่มตรวจปัสสาวะของนักเรียนกลุ่มเสี่ยงอย่างน้อยหนึ่งครั้งใน 1 ปีการศึกษา มาตรการที่ 3 ด้านการรักษา โรงเรียนบ้านน้ำภูได้นำนโยบายการบำบัดรักษาช่วยเหลือนักเรียน โดยการแต่งตั้งคณะกรรมการดำเนินงานบำบัดรักษามาช่วยในการตรวจสอบให้คำแนะนำ ดังนี้ 1. ครูประจำชั้น คัดกรองและนำนักเรียนส่งต่อไปยังงานอนามัยโรงเรียน 2. งานอนามัยโรงเรียนดำเนินการติดต่อหน่วยงานภายนอกที่สังกัดกระทรวงสาธารณสุข 3. นำนักเรียนส่งต่อหน่วยงานภายนอกเพื่อบำบัด นอกจากนี้โรงเรียนยังมีการจัดตั้งคลินิกเสมารักษ์ จิตสังคมบำบัดในสถานศึกษา เพื่อให้นักเรียนกลุ่มเสี่ยงได้เข้ามาขอคำแนะนำและคำปรึกษาจากปัญหาด้านต่างๆ โรงเรียนมีนโยบายในการช่วยเหลือนักเรียนที่เกี่ยวข้องกับยาเสพติดที่เป็นกลุ่มเสพ กลุ่มเสี่ยง โดยใช้กระบวนการของงานระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน ประสานคำแนะนำและขอความช่วยเหลือจากหน่วยงานสาธารณสุข หรือหน่วยงานอื่นที่เกี่ยวข้อง กรณีมีการส่งต่อ ซึ่งการดำเนินงานที่ผ่านมาพบว่า ไม่มีนักเรียนที่เข้าข่ายเป็นกลุ่มเสพ กลุ่มเสี่ยง มาตรการที่ 4 ด้านการเฝ้าระวัง โรงเรียนบ้านน้ำภูได้มีการติดตั้งตู้เสมารักษ์ เพื่อรับเรื่องร้องเรียนหรือข้อมูลข่าวสาร ปัญหายาเสพติด การสูบบุหรี่ บุหรี่ไฟฟ้า การดื่มเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ สื่อลามกอนาจาร การพนัน และการทะเลาะวิวาทในรูปแบบต่างๆ โดยมีคณะครูและตัวแทนนักเรียนทำหน้าที่ดูแลและรับเรื่องร้องทุกข์ต่างๆ หากพบเรื่องปัญหายาเสพติดและอบายมุขจะนำเรื่องส่งต่อภายนอกที่เป็นภาคีเครือข่ายของโรงเรียน เช่น สถานีตำรวจ โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบล องค์การบริหารส่วนตำบลเมือง มาตรการที่ 5 การบริหารจัดการ โรงเรียนบ้านน้ำภูได้ประกาศให้มีนโยบาย ยุทธศาสตร์ แผนงานโครงการสถานศึกษาสีขาว ปลอดยาเสพติดและอบายมุข โดยกำหนดให้มี 1. คณะกรรมการอำนวยการ คือทีมบริหาร โดยจะต้องกำหนดนโยบายและจัดทำแผนปฏิบัติการ 2. คณะกรรมการดำเนินงาน ทีมงานยาเสพติด มีหน้าที่ให้ความรู้ กระบวนการทำงาน และประเมินผล 3. คณะทำงานห้องเรียนสีขาว มีนักเรียนแกนนำทุกห้อง มีแกนนำ4ฝ่าย ดำเนินงานให้ความร่วมมือ และประสานงานกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง ดำเนินงานการบริหารแบบมีส่วนร่วม กับภาคีเครือข่าย ทุกภาคส่วน การกำกับติดตาม ประเมินผล สนับสนุน ส่งเสริมการปฏิบัติงาน พิจารณาจัดทำมาตรการการลงโทษ การเสริมแรง และรายงานหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง โรงเรียนได้จัดให้มีการบันทึกความร่วมมือ MOU กับภาคีเครือข่าย โดยได้รับความร่วมมือจากภาคีเครือข่ายดังนี้ 1. โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบล ได้ให้บริการตรวจสุขภาพนักเรียน การให้ความรู้เรื่องปัญหายาเสพติด 2. ความร่วมมือจากสถานีตำรวจภูธรอำเภอเมืองเลย ในการตรวจคัดกรอง สุ่มตรวจปัสสาวะของนักเรียนกลุ่มเสี่ยง อย่างน้อย1ครั้งใน1ปีการศึกษา 3. เครือข่ายผู้ปกครองนักเรียนและชุมชน ในการสนับสนุนการศึกษาของนักเรียน เพื่อพัฒนาคุณภาพของผู้เรียน 4. ความร่วมมือจากองค์การบริหารส่วนตำบลเมือง สนับสนุนงบประมาณและการจัดกิจกรรมต่างๆ เช่น กิจกรรมวันเด็ก กิจกรรมสภานักเรียน เป็นต้น โรงเรียนบ้านน้ำภู เป็นสถานศึกษาสีขาวปลอดยาเสพติดและอบายมุข เป็นโรงเรียนแห่งความหวังของชุมชน ของผู้ปกครองและนักเรียน เป็นจุดบ่มเพาะให้นักเรียนเป็นคนดี คนเก่ง มีคุณธรรม สามารถใช้ชีวิตในสังคมได้อย่างมีความสุข